สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำน้ำใบย่านางดื่มเพื่อสุขภาพกันนะคะ ไปเก็บใบย่านางมาได้เยอะเลยค่ะวันนี้ ก่อนอื่นเรานำไปล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาตัดหรือหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อสะดวกในการ ปั่นทำน้ำใบย่านางค่ะ เราใช้การตัดนะคะ บางคนจะใช้หั่นก็ได้ค่ะ ใช้มีดหั่น แต่เราต้องการความรวดเร็วค่ะ เราก็เลยตัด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 เอาค่ะ หลังจากตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปล้างค่ะ ล้างทำความสะอาดอีกรอบนะคะ และตอนนี้เราก็ล้างเสร็จเรียบร้อยค่ะ สะอาดแล้วนะคะ ใบย่านางของเราก็พร้อมเข้าสู่เครื่องปั่นค่ะ ใส่ใบย่านางของเราลงไปในโถปั่นนะคะ แล้วก็เติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ ปั่นเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เราปั่นด้วยความเข้มข้นสูงนะคะ เวลาเราดื่มนะคะ เราก็จะเจือจางกับน้ำลงไปอีกนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เรานำไปกรองด้วย ผ้ากรองถี่นะคะ จะไม่ให้เหลือกากหรือเส้นใยของใบย่านางเหลือเลยนะคะ กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ความเข้มข้นสูงมากนะคะ เวลาดื่มเราจะผสมน้ำเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ สำหรับน้ำใบย่านางนะคะ สามารถดื่มร่วมกับสมุนไพรตัวอื่นได้ด้วยค่ะ เช่นน้ำใบเตยนะคะ ผสมกันลงไป น้ำหัวกระชายนะคะ หรือใครชอบน้ำมะนาวหรือว่าน้ำผึ้งก็สามารถเติมเพิ่มลงไปได้นะคะ เพื่อเพิ่มกลิ่นสีสันแล้วก็รสชาติค่ะ แต่สำหรับวันนี้เราจะเติมแค่น้ำมะนาวอย่างเดียวค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเครื่องดื่มน้ำใบย่านางของเรานะคะ ดื่มเพื่อสุขภาพค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ